สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ห่างหายไป สอง เดือนนะคะ วันนี้กลับมาแล้วค่ะ มาต่อกันกับ Outfit Hacks ใน อี พี ที่ หก กันนะคะสำหรับชิ้นแรกนะคะ จะเป็นการผสมกันระหว่าง Winter Guardian เขานะคะ กับเจ้าตัวมงกุฎของ Shadow Empress ซึ่งทั้งคู่เนี่ยสามารถหาซื้อจากร้านค้านะคะ แต่ว่า Winter Guardian เนี่ยจะกลับมาขายในทุกๆวันคริสต์มาสและมงกุฎของ Shadow Empress นะคะจะกลับมาขายในทุกๆวันฮาโลวีนนั่นเองค่ะ ของชิ้นถัดมานะคะ จะเป็นการผสมกันระหว่าง Spring Cleaning กับเจ้าตัว Princess Star Force Bonnet นั่นเองนะคะ ซึ่ง Spring Cleaning เนี่ยทุกคนสามารถหาได้จากอีเวนต์วันอีสเตอร์ได้เลยนะคะ และเจ้าตัว Princess Star Force Bonnet นะคะสามารถหาซื้อจากร้านค้าในวันคริสต์มาสได้เลยนะคะ ก็จะไปช่วงประมาณเดือนธันวาอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปค่ะจะเป็นการผสมกันระหว่าง Spring Cleaning เช่นเคยนะคะ กับเจ้าตัวหูคิตตี้นั่นเองค่ะ ซึ่ง Spring Cleaning อย่างที่พี่บอกไปนะคะ เป็นอีเวนต์อีสเตอร์หรือว่าจะไปหา trade เอาก็ได้นะคะ มันไม่ได้แพงมาก แล้วก็เจ้าตัว Kitty Ears นะคะ สามารถหาซื้อจากร้านค้าเลยค่ะ จะกลับมาขายในทุกๆวันฮาโลวีนนะคะพฤศจิกาอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับของชิ้นถัดมาค่ะ ผสมกัน สาม อย่างเลยนะคะ จะเป็นดอกไม้ดอทดีนะคะ Celestial เนาะแล้วก็ Elegant นะคะ ดอกไม้ดอทดีเนี่ยจะเป็นดอกไม้ที่หาซื้อจากร้านค้าประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ หรือว่าวันฮาโลวีนนั่นแหละ และสำหรับเจ้าตัว Celestial แล้วก็ผ้าโพกหัว Elegant นะคะ ทั้งคู่เนี่ยหาซื้อจากร้านค้าในเทศกาลวันวาเลนไทน์นะคะ หรือว่าประมาณเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะเป็นสายดอกไม้บนหัวเนี่ยแนะนำให้ซื้อ Celestial กับเจ้าตัวดอทดีเอาไว้นะคะ เพราะว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยที่ผสมกันลงตัวมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการผสมกันระหว่าง Winter Guardian ขาวนะคะ ดอกไม้ดอทดีแล้วก็ Shadow Empress ที่เป็นมงกุฎค่ะ ก็จะเหมือนกับชิ้นแรกเลยนะคะ แต่ว่าจะเพิ่มดอกไม้ดอทดีเข้ามาเนาะสำหรับเจ้าตัว Winter Guardian ขาวนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือซื้อมาจากร้านค้าเดือนคริสต์มาสนะคะดอทดีก็ร้านค้าเหมือนกันค่ะประมาณอ่าฮาโลวีนแล้วก็ Shadow Empress นะคะร้านค้าเหมือนกันแล้วก็ฮาโลวีนเหมือนกันเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ ประมาณปลายปีนี้พฤศจิกาธันวาเนี่ยเรียกได้ว่าซื้อของพวกนี้ได้ครบแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาจะกลับมาขายในร้านค้าอีกครั้งหนึ่งเนาะไปต่อกันกับแวมไพร์มงกุฎนะคะ Sparky Candy Cane Ears นะคะ แล้วก็เจ้าตัวเขาหิมะเนาะสำหรับมงกุฎแวมไพร์นะคะ ทุกคนสามารถหาได้จากอีเวนต์หรือว่ากล่องในวันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็เจ้าตัว Sparky Candy กับเจ้าตัวเขาอ่าหิมะเนี่ย ทุกคนสามารถหาได้จากกิจกรรมหรือว่าอีเวนต์ในวันคริสต์มาสทั้งคู่เลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะของพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีราคาสูงมากเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ดูก็คือรูปค่อนข้างเก่าแปลว่ามันยังไม่ได้rework นะคะ แล้วก็ยังเป็นของที่ทุกคนอาจจะแบบเลือกที่จะทิ้งมันไปหลาย ๆ คนซะส่วนใหญ่เลยเนาะแต่ว่าพี่เก็บไว้หมดทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเผื่อบางอันเนี่ยจะมีประโยชน์บ้าง พี่ก็รออยู่เหมือนกันนะคะว่าวันไหนเนี่ยมันจะ rework สักที เพราะพี่รู้สึกว่าของพวกนี้มันยังต่อยอดได้อีกเยอะนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันค่อนข้างเก่าแล้วเนาะยังไงหลาย ๆ คนเนี่ยก็อาจจะแบบเออไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ย trade ให้คนอื่นไป บางทีถ้าเกิดทุกคนไปตามหาก็อาจจะได้ฟรีมาก็ได้นะคะใน Trading Hub เนาะต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ จะเป็นการผสมกันระหว่าง Ruffle Top Hat นะคะ กับเจ้าตัว Fluffy Ear Muff นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัว Ruffle Top Hat นะคะ สามารถซื้อจากร้านค้าค่ะ ประมาณเดือนมีนา พี่น่าจะคิดว่าน่าจะเป็นอืม เทศกาล Dew Drop อะไรประมาณพวกนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็เจ้าตัว Fluffy Ear Muffs เนี่ยสามารถซื้อจากร้านค้าเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นในช่วงคริสต์มาสนะคะ อันนี้เนี่ยก็เพิ่งจะ rework ไปนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยขนฟูๆข้างๆเนี่ยมันจะแข็งๆนะคะ แต่พอ rework มันก็น่ารักมาก เดือนธันวานี้นะคะ ทุกคนซื้อแล้วมาเก็บไว้จะดีมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นการผสมกันระหว่าง Mon Chéri Tea Party นะคะ กับเจ้าตัว Gone with the Wind ค่ะ ซึ่ง Mon Chéri Tea Party นะคะ สามารถซื้อจากร้านค้าค่ะ ก็เทศกาลวันวาเลนไทน์เนาะก็จะกลับมาขายหนึ่งครั้งนะคะ เซต Mon Chéri เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะหมวก หมวกเนี่ยสามารถ mix and match ได้แบบค่อนข้างหลายลุคมากๆเลย แล้วก็เจ้าตัว Gone with the Wind นะคะ สามารถเก็บได้จากอีเวนต์วันคริสต์มาส อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่อาจจะไม่ค่อยมีคนเก็บไว้สักเท่าไหร่ แล้วก็ราคาค่อนข้างถูกนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะสำหรับของหัวเนี่ยพี่คิดว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว แต่ว่าอาจจะมีปะปนมาบ้างนะคะ คลิปต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นส่วนอื่นและอย่างเช่นแบบอกกระโปรงหรืออย่างอื่นนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะกลับมาลงคลิปแล้วนะ ไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะทุกคน